สุขสำบายดียามเช้าๆพี่น้องจ้า เหม็นเน่าตัวเองเด้พี่น้องเอ้ย ยามไร่ยามนานี่ <laughs> บ่จักเหม็นขี้ตมขี้พง เหม็นส่งเสื้อบ่แห้ง สวัสดียามเช้าพี่น้องจ้าดำนาได้ไร่บักใหญ่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่เฮาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซะเนาะ มีแต่สิขึ้นมาปั่นเช้าแล้วก็ลงไปดำต่อพี่น้องจ้าตอนสวยแล้วก็ขึ้นตอนเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ตอนบ่ายก็ลงลกกา พ่อกับลูกไล่งัว ออกจากลักเขาเดินโรงเรียนพี่น้องจ้า บรรยากาศยามเช้าๆเนาะลงตั้งแต่ตีสี่ตีห้าพี่น้องเอ้ย ได้ไร่ใหญ่หนึ่ง ขึ้นมาปั่นเช้าปั่นเสียว หน้าตาก็สิบวมๆเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราก้มเบิดมื้อเด้ อ่าเลือด เฮาน่ะสิแพ้แต่บางคนอาจสิบ่เป็นพี่น้องเฮาน่ะทุกปีแพ้ขี้ตมแล้วก็แพ้อากาศ หน้าตาบวมทุกปีพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องอีกรอบพี่น้องจ๋า เช้าไร่เช้านากันแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ยขี้ตมขี้พงโอบแต่ละมื้อเนาะบางเทื่อหน้าตาก็บ่ได้ล้างเลย ก็สิประมาณนี้เนาะ ออกไร่ออกนานอนไร่นอนนาพี่น้องจ๋าแล้วก็น้องดีแท็กเขามือเอาเขาเนาะ ก็สิได้ผัดหน่อไม้นั่นแหละพี่น้องเพราะว่าเมื่อคืนนี้น้องดีแท็กถ่ายคลิป ผัดหน่อไม้ใส่ใบมะกรูด ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง อย่าซื้อ ว้าย ดิผัดหน่อไม้พี่น้อง ได้ข้าวเจ้ากับติบข้าวพี่น้อง ได้ข้าวเจ้ากับติบข้าว แมวงุ่มถ้าตกเนาะพี่น้องก็สิประมาณนี้ฮัม มาบอกมาบ่ลูก ฮะ คือบอกมาออกมาเน่ มาที่เขา เขา อีหมอมก็หิวเพราะอีหมอม เกลือกับปิ้งไก่คือเก่าพี่น้องเอ้ยแมวก็ได้ อุ้ยงมไปก่อน เกลือขอแมวก่อนพี่น้อง
สวัสดีปะลุง บริดำนากับมากินข้าว
น้องเฮ็ดหยัง
อีเราก็นอนเล่นโทรศัพท์
อานาพี่น้องจ๋าพี่น้องเป็นห่วงเนาะ เอฟ ซี ก็ขอบคุณหลายๆเพิ่นก็ บ่อยากป้าให้สองหลาน อยู่ตามลำพัง ก็จำเป็นแหละพี่น้องเอ้ย จำเป็นพี่น้องจ๋าเพราะว่า อยู่ในห้างนั่นแหละกะ โอ้ยเมื่อยพี่น้องเอ้ย ใครแต่มีพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าอยู่ใกล้แต่เพิ่นก็เฒ่าแล้วพี่น้องก็สิมีหยังก็ช่วยบ่ได้ดอก แต่ก็คงคงสิบ่โชคร้ายปานนั้นดอกพี่น้อง แล้วก็ เอฟ ซี เพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่จับส่งตำรวจนายบ้านคือบ่จับเพราะว่าเขาหาก็ปล่อยออกมาจากคุกหรือว่า ที่เขาว่าว่าแหกคุกออกมาเนาะ แล้วก็คนบ่มีหัวนอนปลายเท้าพี่น้องเอ้ย ถ้าจับไปก็ต้องมีผู้รับประกันเซ็นไผสิเซ็นเนาะพี่น้อง ลาวเฮาแนวนั้นพี่น้องต้องรับประกันเซ็นจั่งจับไปได้หรือว่า มีเงินจั่งจับไปได้พี่น้องจ้า เอาจองมา เด้อยู่ลุม โอ้ก็ยันคากล่องขาหน่อยซะเนาะอาโก้ยอาโก้ยประหยัดข้าวแมวเลย เอิ้นพ่อมากินข้าว น่า มีแต่โตแสงๆพี่น้องเอ้ยไก่ เอิ้นพ่อมาไหมลูก
ว่า ได้เลย ว่า เอา
บ่แม่นขวามไปหาเบาฮิปเพราะว่ามากินก่อนโลด
แม่นเดี๋ยวเราไปเอาหน่อยลูก
ได้ยินเสียงเบาฮิปเว้าแว่วๆอยู่
สิแล้วแล้วเล่าน่ะ
สิแล้วจังไห้
เหลือสี่หาให้
สิแล้วหน้าโน่นนะ
อืม
อืม แล้วแล้วเพิ่นสิไปเที่ยวไทยเที่ยวเวียงว่าซั่นพี่น้องเอ้ยหัวหน้าก็ได้ ยังมาแรงสิแหวะซื้อเอาข้าวเจ้ามาแม่
อืม
แซ่บได้พี่น้อง บ่เสียแห้ง
หึ
แล้วแล้วทุกทีเลยกินข้าวลงไปนะพี่น้อง จะเป็นยังคืออยากแค่ เฮ้อเฮ้อ ให้พลอยเด้จับมาพลอยนะมาเงือกใส่ไก่ อืม แอวกระเจ็บพี่น้องเอ้ยตายแล้วเนี่ย ที่นั่งท่าได้บัด มีสมอนะผมไปหาน้องชายดีพี่น้อง เพราะว่าเขารับหน้าอยู่ในโรงเรียน น้องได้ตักไว้อยู่บ่
อืม
มึงกินข้าวแล้ว
เออเขาเมื่อมาหากิน กินข้าวหุงแล้ว
<coughs> ลืมไม่เอาน้ำเค็มมาให้มันใหญ่ บ่เห็นโจรบ่
เห็นมื้อเช้านี่
เห็นอยู่ไส
ย่างกายหน้าเรือนถือขวดเหล้าสองขวดถุงยาง
ย่างกายไปทางไหน
ลงใต้
ย่างกายลงห้วยพุ
อืม
อ๋อตอนมึงออกมาหาไหน
อืม
แต่มันมืดแล้วนะ
อืม ตอนเอาเขาเมื่อเขา
อืม เงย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 
นิดหน่อยเตี้ยๆมันใหญ่แล้วบ่อยากดอก จะจ่อยซะ คันเป็นเฮาเตะก็บ่เดียวพง
อืม
ก็น้อยๆจ่อยๆนี่เลยเห็นกับขังอย่างนี้นะ
แม่นบ่
อืม มีหนวดมีเครา
<laughs> เดือดร้อนอย่างเอ้ย คนเร่ร่อนเห็นซะเขาว่าโจรกับประมาณ แต่ถ้าว่า คนแบบนี้มีโอกาสนะมันหลักสิสั้นพี่น้อง ก็ถือว่าโจรแหละเนาะว่าคนบ่มีหัวนอนไปเท่า โอ้ยพี่น้องฉันมาเจ็บแอวเลยเด้ ขอบคุณ เอฟ ซี นะนะที่เป็นห่วงเนาะ งามเวียกงามงานนี่พี่น้องเอ้ยจากคนต่อต่อคนต่อบ่ไปหากัน ใช้กระสูหนาเวียกให้มันเนาะ ใครดำแล้วก่อนกับ เอื้อน้องก็ได้ช่วยกันเนาะพี่น้อง เงี้ยเงี้ยเงี้ย สองโตมันอีหลีรอ มาแล้ว เฮ้ย บ่ได้ถ่าได้หิมะ
กินแล้ว
เอิ้นหาบ่เห็นขอจะไปหาบ่ฮิตบ่
ขึ้นไปพุ่นแล้วคนไปหาเขา เขาเขาไปไปหารอโหด
อืม ยังมา
เนี่ยเขาขึ้นอยู่เขากินตั้งแต่ไปเอาเขา
จะคน คนนึงคนนึงเขา
ลึกไปเนี่ยอาสง
นี่จะเพิ่นว่าไผว่ามาเห็นยางแวบๆของบ่เห็น
เป็นว่า
อืมเพิ่นท่วง ก็เห็นยางแวบๆจักไปทางใดว่าซั่น ผมไปถามเพิ่นเด้ ไปเชยนะ
อยู่ว่าโจรตลอดนะ
โจรนะ เขาเฮ็ดเชยอยู่
ยังไง
เริ่มสบายดีพี่น้อง
เจ้ามากินจ้ะ
อืมบ่อยาก อืมเห็นเชือกงัว
หัวหัวตัวเขาลัดออกไปหน้าเขาหาได้ในพี่ประสาทนะในชัดทางนี่นะอัดแล้ว
เอาออก
บ่ทางหนึ่งทางหนึ่งเว้ย
เขาจูบน้ำบ่
ฮะ
เขาจูบน้ำ
นาโนนนะ บ่มีน้ำเนาะ
บ่าวมีเอื้อยจอย มด เยี่ยม นอนติง
เงือขนมเบิดน้ำ
ป้า
นี่เอาเสือคอยชี้ชี้ม่วงเสือ
ไปทางใดบ่ได้
เสือเหยียบมัน
เขาตามกัน
อืม คือกะเข้ามาย่างบ่ เฮ้ยอย่าให้เสียเสือตัวนี้
ต้นเพลงย่างไก่ มา ลอยไปมัน เด้อพี่น้องเด้อ นี่นี่น่ากินนะ
โอ้ เจ็บแอว อันนี้แนวกินนะกันซ้ำแน่บ่ต้องกิน
ง่วง
ก็อันนี้แหละเฮ้ย
แล้วเขาหุง บ่สุก
นี่นะ
เออสุกเจ้ากิน
กินเลยเด้
กินแล้ว
เบิดถ้วยแล้ว
อืม บ่
ไอ้เฮาเขาหุงบ่หลาย อ้ายก็บอกว่าเขาหุงเบิดได้
มีตัวนี้
เอาไปเอาหุงมาหุงก็กินกับแกงหน่อไม้มื้อเด้
กินโลดหน่อไม้ก็ได้
ส้มหน่อไม้ก็แซ่บได้พี่น้องเอ้ยห่อส้มคือส้มเห็ดปวก อืม เคยกินน้ำไผ่บ่ เดี๋ยวจังมื้อสิหาไปให้แม่ใหญ่เฮ็ดส้มให้กินพี่น้อง
พัดพัดบ่เขียด
ผัดกบแล้วมัน
ผักมุนๆบ่ โอ้ได้ให้หนึ่ง เจ็บคอตัว
ขึ้นแล้วลงแบบน่ะ เนี่ยมันว้า
เจ็บคอ นะ จุดหัวจุดหนึ่ง อืม
ข้างปาก อืมเผ็ดรีบหน่อย
เขาปลูกไว้บ้าง
ฮะ
อืม
มาพา
อืมเขาสบู่
ข่อยเห็นมัน
เฮ็ดมันจับมันเหยียดนี่
ไม่ได้ดำหน้าคือเวลาเอาไปเรียกอะไร นอนมารับมาคืนพี่น้องเอ้ยปวดกระต้นกระโต เจ้ากะแล้วก็เลยอืม
มันบดามมันเอาลานมัน
สิบโมงสิบเอ็ดโมงยังมารับ พลิกไปพลิกมา
มารับชนิด ไม่คิด
รับแต่ตอนรับมาแล้วตอนนั้น หลังจากที่รับไปเด้นอนสองตื่นก็แจ้งพี่น้องเอ้ย
พันพันเลยคืน
พันยังเลย
พันเลย
บอกมึงดูค่ะบอกให้พี่น้องพังดู หาผลตีเฉลย นอนหน้าค่ะพันขีดนะพี่น้อง
วันยัง เด็กเล่า
มันจันทร์
อืมวันจันทร์เดี๋ยวเรา
บอกว่าซื้อ แล้วจะจกเงินซื้อ
บอกให้เราเอฟซีพัง
อย่ามันบอกคิ
เฮ้ยคำมันสิถึกมันถึกอยู่สั่นแหละ สิพี่เกี่ยวยัง เบิดใจดีแท็ก
พันครับ
เครื่องเลย
พันแบบบักบักดำนะไปเชิงแบะ เชิงแบะลุงดอน
บักดำใส่
บักดำเนื้อเนี่ย
มาดำฮะนะ
อือ
พันมามาดำเขาไปเซิงแบะ หน่อยทั้งกระทั่งมาทั้งแบะแล้วเนาะพี่น้อง
ลงทางเรื่องแน่ ไล่ขอไล่แบบอ้ามาเลยมา บ่มาแล่น เพราะว่าหัวเมื่อ สวดหัวเมื่อเจ้า ตี
อุ้ยขออภัยพี่น้องจ้า บ่ถือกับกระเพาะขนาดเลยพี่น้องแสบเจ้าเจ้า เพชร ตัวเองเห็นตัวเองเพชร ว่าว่าบ่เพชรไหนร้อยเอาบักพริกมาให้ตำอีกเมื่อคืน พันไปนะ
อืม เจ้าพันยังยืดเลยนะ พันน่ะมืดคือมืดมืดมืดคืนไปเอา
เดี๋ยวจะโทรซื้อเล็ก เล็กเรา
พันหักเลยเหรอจื้อหักเลย
แบกก็มาพี่น้องค่ะนอนหน้าค่ะมาคิวเนาะลองเสียงดวงเบิ่งพี่น้องจ้า
ผ้าสิผ้าปานนี้เลยเนาะว่ะ สมพ่อโลกก็เปลี่ยนแปลงเบาฮิปว่ะ
อืมพันเขาบอกฮิปผม
เออ อีเจ้ มามึงทำลายเซิงแบ่สมพ่อ โลกจึงเปลี่ยนแปลงว่าซั่น อันยังก็โลก เปลี่ยนไปตัวที่
น้ำชาเย็นเบิดบ่ฮะ
หมู
ใครสกินเมื่อคืนเอาเขาตู้ไว้บ่
แล้วเรากินน้อยหนึ่ง
แม่จะเป็ดก็ยังไปชมไก่เนาะ
ไก่ไก่ไปชมเป็ด
อืม อืมไก่มันชมเป็ด
บ่เคยเห็นเป็ดชมไก่เว้ย
เห็นนั่นแหละเป็ดต้มไก่
ต้องที่ครับ
เป็นไปตัวที่
สิบเจ็ดปลาเถอะ
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ทุกๆท่าน
แบ่กับมาพี่น้อง
<laughs> ยิวตามนั่นพี่น้องจ้าสบายด
สามหาเจ็ดหา
ี สิบเอ็ดหาเอ็ดเก้าเอ็ด
สิบเอ็ดหาเอ็ดเก้าเอ็ด
จบค่ะ